น้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กราบสวัสดีกัลยาณมิตรมิตรสหายสายเขียวคนบ้าปลูกต้นไม้ด้วยกันนะครับ อ่ามื้อนี้ฤกษ์งามยามดี สวนอินดี้ก็ได้มีโอกาสได้มา ชัยภูมิแก่งคอ ได้มาศึกษาดูงานเพิ่มเติม ก่อนหน้านี้ก็ได้ นำ เมล็ดผักหวานป่า เบี้ยผักหวานป่า ไปลงที่สวนอินดี้ ที่สวน คิดใหม่ทำใหม่สวนอินดี้ ก็ได้ งอกงามขึ้น เรื่อยๆ ก็ประมาณ สามสิบสี่สิบเซนแล้ว ก็ได้มา ติดตามเพื่อที่จะนำ เอา ต้นผักหวานเมล็ดผักหวานไป ลงอีก ก็ขออนุญาตเอ่ยนามของ ตาลำพันธ์ ชะเอมเพิ่นได้ ก็ได้เคยสั่ง เมล็ดพันธุ์ของ พ่อตาลำพันธ์ เมล็ดพันธุ์ของเพิ่น ไปลงเพิ่มเติมที่สวนอินดีอีก กับมื้อนี้ได้แวะเข้ามา ติดตาม อาจารย์ปราชญ์ผู้คนมีความรู้ ตอนนี้เพิ่นไป อ่าเคลียร์ ต่อเกสรผสมเกสรอินทผลัมอยู่ด้านล่างกับสวนทุเรียนด้านล่าง ตอนนี้มา ติดตาม เบิ่ง ความแตกต่าง แต่ละช่วงเวลา แต่ละต้นแต่ละหลุมก็จะห่างกันประมาณ เกือบ เมตร ห้าสิบ ประมาณเมตร กว่าๆนี่ครับ ก็จะประมาณ บางต้นก็จะประมาณหนึ่งเมตร สับวางช่วง แล้วก็จะมีพี่เลี้ยงต่างๆเป็น ตะคนตะขบอันดับแรกก็จะตักต้นตะขบก่อน มะขามเทศต้นลำไยสับวางเป็นช่วงๆไป บางต้นแล้วที่มันเริ่มบานเฮาเอิ้นเริ่มงำ ต้นตะขบมันใหญ่แห้งเพิ่นก็จะเริ่มระบายเขี้ยออก นี่ครับคือต่อคือต่อต้นตะขบ นี่ครับเป็นไม้พี่เลี้ยงก่อน ก็จะซับวางช่วงเป็นช่วงไว้ เบี้ยลูกที่มันแหนง อ่ารากมันก็จะออกขึ้นมาแทน เพิ่นก็จะเก็บไว้ก่อนช่วงนี้ ต่อไปก็จะเติมระบายเขี้ยออก เพื่อที่จะให้ ไม้ลำไย แล้วก็มะขามเทศ พันธุ์สีชมพู มะขามเทศใหญ่แล้วก็จะเริ่มเคลียร์ต้นตะครบนี่ออกอีกครับ แล้วก็จะปล่อยให้ ลำไยขึ้นมาแทน ต่อไปก็จะเริ่มเคลียร์ ต้นตะขบนี่ออกอีก นี่แหละครับนู่น มะขามเทศมันเริ่มให้ผลแล้ว พื้นด้านล่างนี่ก็จะ ใบของมันก็จะร่วงหล่นลงมาเป็นปุ๋ยอีกทีหนึ่ง นี่ครับโอ้ แถบงามเลยครับนี่ครับ เนี่ยเริ่มให้ผลผลิตแล้ว ก็จะมี พันธุ์ สีชมพู เพชรนวลไทย มะขามเทศ แต่ละพันธุ์ซับวางลงไปช่วงไป นี่ครับใบมันก็จะเริ่ม ร่วงมาเป็นปุ๋ยให้ ต้นไหนที่มันหันเพิ่นก็จะลงมาเสียบใหม่ นี่แหละครับของผมก็ประมาณนี้แหละ นี่ครับผม ช่วงประมาณนี้ นี่ น่าจะเป็นรุ่นเดียวกัน ที่ผมเอา ต้นพันธุ์เพิ่นๆไปปลูกทดแทนที่สวนบางต้นที่มัน บ่ค่อยงอก เมล็ดพันธุ์ที่เขา นี่ครับ จะเริ่ม เสริมรับวางเข้าไป ต้นใดที่มันตาย ครับเพิ่นว่า มะขาม เอ่อ ยังก็ล่ะ ตอ ของ ตะขบ ก็จะเริ่ม ผุพังไปแล้วมะขามเทศก็จะขึ้นมาทดแทน นั่นครับ เนี่ยเบิ่ง ต่อไปผลผลิตของ ผลผลิตของมะขามเทศ ก็จะได้เริ่มเก็บ นี่ครับฝักใหญ่งาม นี่ครับ ก็จะเริ่มได้ให้ผลผลิตต่อไป แล้วก็จะเป็นของลำไย อีกต่อไป ในช่วงนี้ มาเบิ่งต่อตะขบ นี่ครับ ต้นตะขบต่อก็จะเริ่มเขี่ยออกแล้ว ต้นอื่นก็จะขึ้นมาทดแทน นี่ครับ นี่ จะเริ่ม เริ่มเขี่ยออกแน่แล้ว จะปล่อยให้ลำไย ขึ้นมาแทนตรงนี้ อ่ะ ไปดูด้านล่างกัน นี่ครับผมนู่น แปลงด้านล่าง อ้าวหัวหน้าอยู่พอดีเลยสวัสดีครับใส่ว่าคือจะมาไปเคลียร์นั่นเกสรไอ้อินทผลัม คือจะมาไปเคลียร์เกสรอินทผลัมหันนี่ นี่ครับอาจารย์ ปาดผู้รู้คนนี้สีน้ำสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่ะมาเพิ่มเติม ของผมช่วงไหนที่ห้าพ่อที่เอาออกไหน เอาอันนี้ออกก็เอาลำไยขึ้นมาแทนทีเนาะ
แม่นมันใหญ่มันใหญ่เอาออกได้ครับ
พวกลำไยเออ ของผมมันนี่ละเริ่มของผมแต่ว่าพี่เลี้ยงอื่นบ่มี เริ่มติดแล้วของผมมันเริ่มซ้ำ
ลำ ไยอยู่ได้ลำไยอยู่กับผักหวาน
นี่นี่ของผมซ้ำนี่เดี๋ยวมาเบิ่ง
เราก็สังเกตเบิ่งเอา
ใช่ละต้น ต้นที่เอาไปรอบก้อนนี่ ใช่ละ นี่นี่ซ้ำนี่ล่ะ เดี๋ยวไปรอบหนึ่ง
เอาเอาต้นต้นน้อยๆมันไปบ่
แม่นที่ที่เอาเบี้ยจะเข้าคนหน้า
ใหญ่มีแล้ว
ซ้ำนี่แล้ว
ปีหนึ่งตัวนั้น
อืม เพราะว่ารุ่นที่อยู่โรงเรือนข้างหน้า ก่อนหน้านี่ ก็เลยว่าอยากได้
ปีหนึ่งมันสิประมาณส่ำนี้แหละผักหวานบ่ได้ใหญ่เด้ปีหนึ่ง
อืม เห็นบ่เรา
นี่นี่ปีหนึ่งนั้นถ้าได้ส่ำนี้โอเคแล้วผักหวานน่ะ
ครับ จังว่าว่าผมจะเริ่มเอาบอกตะครบออกแล้วสิหาแนวอื่นไปซับ
เอาแนวที่มันเป็นประโยชน์ก็ได้
ผักขาผมมีผักขานำไหนบ่
ผักขาเนี่ยบ่รู้เด้อครับ
อืม เห็นเห็น
ที่แน่บักลำไยบักขามเทศผักอีหุ่ม
อีหุ่ม
ครับผักอีหุ่มได้เพิ่นว่า
อืม งามงามยอดมัน
มันก็อยู่นำป่ามันก็ต้นหยังมันก็อยู่นำได้
ครับผมเป็นยังไงไอ้ทั้งบนอินทผลัม ออกออกช่อได้บ่ช่วงนี้
ครับกำลังออกดอก
โอ้ เฮ้ย ต้นนี้มันออกดอกบ่นี่
ได้
นี่ไหม นี่นี่ เออเห็นแล้ว
ออกดอก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อันนี้ไปเบิ่งตัวมันที่มันออกดอก
ฮะ
พี่แหมต้นใหญ่ๆพี่แหม
โอ้ เห็นแล้วครับ กล่องไล่ตาไหนวะ
แต่ว่าผู้นี้มันคือเป็นพุดพุดดอก
ไอ้นี่ไอ้นี่ประมาณ เมตร เมตรห้าสิบป่ะหรือ เมตรหนึ่ง
ไหน
ช่วงระวังระวังต้นมันนี่ ระวังต้นนี่เมตรเนาะ
เม็ดยี่มั้ง
เออเมตรยี่เนาะแต่ว่าทางเดินคือซ้ำกันหมดเลยบ่นี่
ครับ เม็ดยี่มันก็สิดึง เทียงแน่บ่เทียงแน่เด้ตัวมันขึ้นต้นก็ได้
โอ้ โอ้
เอาตัวนี้มันเป็นหมากเด้
ฮะ
มันเป็นหมาก
ยังบ่ทันได้เป็นบ่อายุมันมีมีมีอายุมันบ่
บ่มันเป็นน้ำต้น เป็นต้นเป็นผด
โอ้
มันเป็นหมากบางหมากไปเลยมันก็สิเป็นหมากของมันไปเลย
อ้าวมันแตกต่างกันไหน นึกว่าผมผมนึกว่ามันจะเป็นช่อก่อน
บ่บ่เป็นหมากมันสิออกมาจากลำต้นมันใหญ่ๆไปเลย้
โอ ผมนึกว่า
น้ำงาน้ำหยังซึ่งสิละคือกันนี่ล่ะมันก็สิ มันสิเป็นหมากไปเลยตัว
โอ้ย ผมเข้าใจนึกว่าเพิ่นเพิ่นสิออกไอ
เป็นหมาก
เป็นพ่วงมันสินะก่อนค่อยๆจับเพื่อนยังก็จอ จอเป็นแบบจอห่วงเป็นเป็นเม็ดเป็นไอเป็นรูนี่
ซ่อมดอกซ่อมหมาก
เออเออเออ บ่แม่นที่สั่น
พวกเป็นหมากมันสิเป็นหมากไปเลยตัวมันสิเป็นมันสิเป็นใหญ่ๆมันสิบ่เป็นจังซี่
อ๋อ เนาะ
ครับมันสิเป็นกุงดุงคือหมากไฟจะเห็นหมากไฟบ่
ครับครับครับ
นั่นล่ะ
ผมขอที่แรกก็นึกว่าค่อยๆกอกอขึ้นมาสิ
บ่บ่
เอ้ามันสิต่างกันไดตัวนี้ มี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 ส่วนบ่ว่าตัวนี้ตัวผู้ตัวแม่ดอกดอกมันไปไปผสมเกสรบ่คิดว่า
อาจสิเป็น อาจสิเป็นไปได้ครับต้นนี้อาจจะเป็นต้นปลูก
แม่นบ่ เพื่อเพื่อที่จะให้แมลงเอาเอาเกสรจากนี้ไปไปต่อ
ครับ
อีกดอกหนึ่งมันจะสิจับสินะคิดว่านะ
ครับอาจจะเป็นไปได้
มีส่วนบ่คิดว่า ต้องถามผู้เดี๋ยวผมจะลองบ่รู้คือกันเนาะ
ก็บ่รู้กันแต่ว่าต้น ต้น <laughs> เป็นหมากก็เป็นหมากมาโลด
อ๋อ เนี่ยครับว่าเป็นหมากมันมันบ่น่าจะผสมเกสรเนาะครับท่าน
บ่ล่ะ บ่บ่บ่มันเป็นออกคือบักไฟเนี่ย
เนาะ มันคล้ายๆมดออกมาเลยสิเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว
สิออกมาใหญ่ๆโลดดอก มันสิบ่น้อยๆจังซี่เด้
อ๋อ
มันสิกูโดออกมาใหญ่ๆก็สิเป็นเม็ดเป็นเม็ดไปเลย
อืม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 
มันสิบ่เป็นฟดๆจังซี่
โอ้ยผมก็คิดว่าเป็นสิเป็นจอห่วงแบบนี้ก่อนนะ จอห่วงคืออันเห็นบ่คือบักม่วงม่วงน้อยๆเฮาเป็นเม็ดน้อยๆค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นสิ
สิคล้ายๆซั่นล่ะแต่ว่าให้มันสิบ่ดอกบ่ดอกหลาย
อ๋อ อุ้ยถ้าเป็นถ้าเป็นเป็นเม็ดบางเนี่ยเนาะถ้าเป็นจับเป็นจับหน่วยเม็ดบางเนี่ยว่า
คัน
มีมีต้นบ่ต้นไหนที่มีเริ่มเริ่มมีเม็ดเนี่ยงบ่
เป็นหมากบ่ว่าบ่เห็นปีนี้
ครับ อืม
ปีนี้บ่เป็นหมากว่ะ
เพราะว่าสิได้สร้างมาอีกนะ ถ้าถ้ามีเฮาเฮาเฮาสิได้รู้ประวัติของ ต้นแม่พันธุ์จากจากไสจากไสสินะต่างกันบ่ ต้นพันธุ์ที่เฮาซื้อนำนำ นำเพจนำหยังสิ
ต้นแม่ต้นผู้อะ
อ่าซื้อเมล็ดพันธุ์นะซื้อพวกนี้หนีกันบ่ต้นพันธุ์ใดพันธุ์ใดบ่บ่บ่คือคือกันบ่
มันก็บ่บ่แตกต่างกันหลายเลย
บ่นำหม้องบ่ ผักหวานสีทองจังซั่นนี่ใบใหญ่ใบดกยอดแหลมยอดทองหัวมันต่างกันจังไดจังวะ
มัน มันก็มีอันแหน่อันที่ว่า ยอดเหลืองกับยอดแหล่ๆซื่อๆนี่ล่ะ
อืม
คนน่ะมักสีเหลือง
ต้น ต้นตะครบตัดออกแล้ว
คนน่ะมักยอดสีเหลือง
ครับแต่ว่ายอดหน่อยยอดมันหน่อยบ่ มันน่าจะเป็นฝอยกว่ากันบ่
ยอดยอดบ่ต่างกันหรอก ยอดบ่ต่าง
ป่านนี้ผมไปเบิ่งอยู่สกลนครมัน หนีกันบ่มันสิใบยาวๆได้เลยบ่เป็นใบกลมๆใบมันสิเลี้ยวๆยาวไปเลย
เออ เพราะว่าสกลน่ะบ่บ่เข้าท่าเดะ
อืมผมก็บ่บ่เอาคล้ายๆว่าผมเอาของ อันนี้ขออนุญาตเอ่ยชื่อของพวกตาลำพันธ์นี่บ่เฮาตะละมองตะละมองจะมารวบรวมหมดเลยนะ
อยู่ไสแต่ละคน
ตาลำพันธ์อยู่ อิหยังก็ได้ กำแพงเพชรบ่
คือกันคือกันบ่
ยังบ่ฮู้กันซื้อเม็ด นี่
ว่าสะสกลผมเคยเขาเจ้าเคยมาขายอยู่พี่
นี่มันใบบกบกโค้งสิเลยมันสิใบยาวๆยาวเลยเด้
แมน
อ้าวว่าเอ้า
บ่งามดอก
มันต่างกันจังไดจังวะ
มันก็เลี้ยงดีอยู่แต่ว่ามันถึงยอด ยอดมันบ่เป็นจังไดวะ
ครับ
ผมโละถิ่มแล้ว
อืม
เพิ่นเอามาขายน้ำรถเล่ล่ะผมซื้อมาปลูก
อืมอืมอืม
โอ้ยมัน มันยอดจังไดวะ ยอดมันยาวๆก็จะว่าละใบยาวๆเรียว
ใบยาวใบยาวตัวนี้ใบมันโค้งมัน
ใบยาว
เอาโอเคครับผม เดี๋ยวจะได้เอา
ว่าผมยังบอลเหลียงก็คือการบอลเหลียงกัน
เพิ่มเติม ไอ้ เสื้อบอลรอบก้อนน่ะที่ผมเอาไป มันเลื่อมมันเลื่อมคือบ่มีเวลามันมามาปลูก ผมเอาของอ้ายไปเพราะมันตั้งไปตั้งไว้ผมมันต้องครบจังซี่ล่ะ
อืม
มันงามเสยมันมันแทงหักออกมาในต้นในใดบ่บ่ออกจากถุงอ่ะ
เออมันแทงได้มันแทงได้
เออ มาที่นี่ว่าไอ้ต้นเสือไปปลูกบัดนี้ปีลี่อยู่บ่ไปใส่มาใส่บักเสืออยู่ข้างๆต้นนัวตะครบมัน บ้างไปบ้างไปห่ม
ว่า ยังว่ามัน ยังมันมักต้นตะครบเลย
คือ คิดว่าบ่อ่านผมคิดว่าสิหาเวลามาขุดปลูกกันนะ บัดตัวอื่นได้ไปขุดปลูกกับไต่ห่มตะครบกัน บ่งามสู่บักตั้งไว้ในพื้นบ่ได้
โอเค แล้วก็ลองตั้งไว้แล้วก็ลิ้น
อ้าวว่ะ เอาตั้งไว้มันซื่อๆค่ะผมก็หดเด้อเอาเอาไปใหม่มาสมข้างไว้ซื่อน่ะอ้าวเพิ่นนี่งามเสยว่ะ มึงหลาหูสูตรแล้วได้ว่า ผมก็ได้ว่าเอาเอาเอาความคิดของเจ้าของนี่นะที่ที่ สมมติเฮาตั้งไว้ ตั้งไว้ห่มเนาะ
ครับ
เอาถุง เอาถุงมาเนี่ยก็ตั้งไว้ที่ ผมก็เอาขุดเอาอัน
ใบไม้อะ
เอาใหม่ผมก็หดน้ำข้างไว้ที่น่ะ งามเสย
อืมมันมัน
บัดที่เฮาไปขุดหลุมปลูกจังซี่ตั้งใจตั้งใจปลูก บ่งามคือตัวนี้
อืม
ก็เลยว่า
เวลาเขาก็ต้องเรียนรู้ของมัน
ก็เลยว่าโอ้ต่อไปสิลองมาถามอาจารย์ว่าถามปราชญ์ผู้รู้ว่า ถ้าเฮาเอา ไอ้แม่หมอนี่ เฮาก็ตะปาดก้นเนาะ
แม่น
ตั้งปุ๊บไว้แล้วเฮาก็สา
ขุดหลุม
หาขวดหาไอ้ผมไว้ จังซี่ เลียนแบบธรรมชาติให้มันเฮ็ดแบบที่
แม่น
อ้าวพอดีงามเสยเลยโอ้ว่าอุตส่าห์ตอนขุดตั้งขุดหลุมอย่างดีให้เพิ่น เอาลงปอกถุง
สิ มันสิฟังหากมันก็ได้เห็นบ่
อ๋อ
ที่ว่าขุดหลุมนั่นน่ะ
งมันอาจจะฝังหากมัน
แม่นอันนี้มันสิ
หากหากบ่ลอยบ่คือจังได
อันนี้มันอาจสิหากลอยอยู่ข้างบนได้
อืม
สิบ่มักเลือกจั่งใดบุ
ครับผม หอยบักพริกต้นนี้ เบียพริกด้วยนี่
โอ้หลายโพดบักพริก
อู้
ต้นมันหลายโพด
โอ้ย อ่าอ่า
โยมลง เต็มอยู่
อืมต้นนั้นต้นอะไรไปแล้วก็ผักหวานซ้ำต่อ
ฮะ
ต้นนั้น สองสองร้อยคือจังได ต้นผักหวานซ้ำเขาซ้ำซ้ำมา
ต้นใหญ่ก็สองร้อยครับร้อยห้าสิบ
สองร้อย อืม อ่ะมีแต่โอกาสแวะมา แก่งข้อ เพิ่นยังก่อนต้นนี้ตำบลยังก่อน
ตำบลห้วยไร่
ฮะ
ตำบลห้วยไร่
โอ้ตำบลห้วยไร่
นครสวรรค์
โอ้ต่อไปมีมีพริกความตัวนี้
โอ้บักพริกหลายคน
<laughs> เบี้ยบักพริกความ
ตัวอะไรก็คือ
อืม อ่ะ ตำบลห้วยไร่
แค่พ่อปานหลังเที่ยง
เส้นที่จะเข้าไปในเมือง ชัยภูมิ มาจากช่องสามหมอ ฝั่งซ้ายก่อนเข้าเมืองชัยภูมิ อ่ะเดี๋ยวมาอัปเดตข้อมูลอีกทีหนึ่งครับอาจารย์ผู้เพิ่น ไปเบิ่งผลผลิตเพิ่น นี่นะครับ เนี่ย
หนาเรียนที่เกี่ยวบุญ
อืม
ผ่านไปด้านดูเรื่อง
อืม
ผ่านไปแล้ว
พูด
ผ่าน
หวานครับผมหวาน หวานหวานครับหวาน นี่ครับผลผลิต เอา แวะมาอุดหนุนกัน ครับผมสวัสดีครับผมขอลง ทำนี้ก่อนครับ